สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Phuttachat Soontan รหัสนักศึกษา 633130140 313 ค่ะ สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ วันนี้จะมาปริทัศน์หนังสือเรื่อง The 1% สิ่งที่คนสำเร็จ 1% ของโลกทำ คน 99% อยากรู้ค่ะ แต่งโดยภัทรพลศิลปาจารย์ หรือว่าพี่พอนะคะ สำนักพิมพ์ I am the best ค่ะ มีจำนวน 224 หน้า พิมพ์ในปีพ.ศ. ในปีพุทธศักราช 2562 ค่ะ หาซื้อได้จากร้านนายอินเสริมไทยคอมเพล็กซ์หรือว่าร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะคะ ในราคาเพียง 249 บาทเท่านั้นค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะเกี่ยวกับ Seven Mindset ของคน 1% ที่เขาสำเร็จทำความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายในชีวิต ให้ลงไปยังจิตใต้สำนึกค่ะ แล้วก็การลงมือทำเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จ อีกอย่างก็คือ การมีวินัย plus ความแสวงนะคะ มันจะเท่ากับความสำเร็จนั่นเองค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจุดโฟกัสค่ะ หรือว่าโฟกัส ถ้าเราขาดโฟกัส เราก็จะทำสิ่งนั้นช้าลงไป หรือว่าอาจจะไม่สำเร็จค่ะ วันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ